สวัสดีวันปากปีนะครับผมทุกท่านเนอะวันนี้ผมก็จะอู้ม่วนน้อยนะครับผมเนาะตามความเชื่อคนเมืองคนเหนือบ้านเฮาเนี่ยนะครับวันปากปีเนี่ยเฮาต้องกินแกงมะนุนนะครับหรือว่าแกงขนุนนั่นเองนะครับเพราะว่าจะต้องเอาไปหนุนดวงนะครับหนุนวาสนาหนุนบุญญาธิการต่างๆนะครับผมเนาะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับมันก็คือความเชื่อนะครับถามว่าผมเชื่อก็ผมก็บ่ได้นะครับแต่ผมก็แกงกู้ปีอะ <laughs> นะครับวิธีการแกงมะนุนก็ตามนี้เลยนะครับต้มกระดูกก่อนนะครับและนี่ก็เป็นน้ำพริกแกงเมืองนะครับใครบะหมี่ก็ตามมาคนเดียวนะจ๊ะก็จะมีพริกแห้งนะครับหอมขาวหรือว่ากระเทียมนะครับหอมแดงและก็กะปิมีอยู่สี่อย่างนะครับรอกระดูกมันเปื่อยนะครับแล้วเราก็จะเอาน้ำพริกแกงนะลงไปแตวเลยนะครับลงไปละลายในน้ำเนี่ยนะนะครับเนอะบ่ต้องฟังนะครับรอกระดูกมันเปื่อยแล้วเราก็ค่อยๆเอาอันบะหนุนลงไปเลยนะจ๊ะทำไมต้องค่อยๆเอาบะหนุนลงไปนะครับถ้าเอาบะหนุนลงไปแห้งได้น้ำฮ้อนสะเด็นใส่ตัวเก่านะฮะเดี๋ยวอย่าอุทานคำบดีครับมันนี่แม่นี่อีนะฮะแล้วเราก็จะผิดพลาดละวันนี้มันต้องอู้กันม่วนๆนะจ๊ะ <laughs> ไม่เงี้ยได้เหรอนะครับอ่าหลังจากที่เราใส่ทุกอย่างลงไปแล้วนะครับเราก็จะปรุงรสนะครับใส่แห้หน่อยนะครับน้ำปลานะครับแล้วก็จะเป็นผงปรุงรสกาลูกแดงเกี๊ยวเมี่ยงนิดหน่อยนะจ๊ะหลังจากเราใส่กู้อย่างเรียบร้อยแล้วนะครับมันก็จะเป็นผักละนะครับผักละถ้าเป็นบ้านเราเนี่ยมันก็จะบ่ค่อยมีไข่ที่จะไซส์เป็นใบเท่าใดนะครับเพื่อก็จะมัดเป็นเคสเป็นเกาอย่างเงี้ยนะครับเนอะแล้วก็ใส่ลงไปเลยนะจ๊ะอันนี้เป็นผักแคนะครับหรือว่าผักปูลิงนะครับใส่ให้มันหอมนะครับเนอะหลังจากเราใส่เรียบร้อยแล้วเราก็จะเอาปากนะครับเต็กเต็กเต็กลงไปนะจ๊ะวันนี้ผมบอกให้ตลกตะไดนะครับเพราะว่าอย่างแรกก็คือขำเล่านะครับอย่างที่สองก็คือวันนี้เราเป็นคนดีเราจะพูดเพราะนะครับ <laughs> แต่พอจะเงียบได้สักกี่ชั่วโมงนะครับอ่ะนะครับเราก็ต้มไปเรื่อยๆนะจ๊ะจนกว่ามนุนมันจะเปื่อยนะครับถ้ามันเปื่อยแล้วก็ถือว่าโอเคยังแควนละได้ละนะครับผมเนาะวันนี้นี่นะถ้าใครไปแอวบ้านคนอื่นไปดำหัวบ้านไผ่นี่นะนะครับผมบอกเลยว่าประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะเพื่อจะแกงมนุนบักแกงมนุนก็ตามมนุนนะครับอะอย่างก็จ้างที่มันเกี่ยวกับขนุนนี่นะเพื่อก็จะเชื่อกันนะครับผมเนาะอ่ะก็ลองเอาไปเงียพอนะครับความเชื่อมันเป็นสิ่งที่ค้ำจุนจิตใจนะครับผมเนาะเชื่อได้นะครับแต่อย่าไปงมงายอย่างล้ำไปนะครับผมเนาะแค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับแกงมนุนของเรานะครับเนาะป้านข้าวนึ่งจุ่มเข้าไปเลยนะจ๊ะ <laughs> เหมาะเด้อเหมาะเหมือนเดิมนะครับแกงมนุนนี่กี่เตื้อกี่เตื้อมันก็ตึงเหมาะเหมือนเดิมนะครับจะได้นี่ปีใหม่นี่ก็ขอทุกท่านมีความสุขนักๆขับรถเมือบ้านโดยสวัสดิภาพนะครับกินเหล้ากินเบียร์กับเพาๆพ่องนะจ๊ะอย่าไปกินนักนะครับมันบดีต่อตับต่อไตและก็บดีต่อกระเป๋าตังค์ของทุกท่านตัวนะครับผมเนอะอ่ะใครจะฉลองก็ฉลองไปนะครับแต่อย่าลืมเนอะว่าหลังปีใหม่ไปลืมเหลือตังค์ไว้กี่ข้าวพวกเนอเศรษฐีทั้งหลาย <laughs> Everybody ยอกจ้ะ <laughs>